เป็นข่าวที่เรานำเสนอมาจริงๆตั้งแต่ตอนเย็นแล้วนั่นคือข่าวนักโทษในเรือนจำที่จังหวัดกระบี่นั้นก่อเหตุอุกอาจขึ้น จริงๆแล้วนักโทษเนี่ยอยากจะ เขาเรียกว่าเอานักโทษที่ติดโควิด สิบเก้า ที่มีอยู่ประมาณสามร้อยคนออกไปรักษานอกเรือนจำ เพราะว่านักโทษที่ยังไม่ติดเนี่ยเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าตัวพวกเขาไม่อยากจะติดโควิดกลัวจะกลายเป็นคลัสเตอร์ขนาดใหญ่เนี่ยครับนี่คือภาพล่าสุดที่เกิดขึ้น ภาพล่าสุดที่เกิดขึ้นเรือนนอนนะฮะ จากที่ได้สัมภาษณ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ไปเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาท่านก็บอกว่าไม่มีการเผาคราวนี้ หลังจากนั้นไม่นานเขาเผากันจริงๆ นะฮะไม่ทราบว่าดูทีวีอยู่ด้านในหรือเปล่าหรืออย่างไรอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะฮะแต่ว่าเกิดการเผาใหญ่ขึ้นแบบนี้ นี่ครับ นะกลุ่มนักโทษห้าร้อยคนทุบเรือนนอนเสียหายหนึ่งหลัง โยนข้าวของเครื่องใช้ปาจงปาจานแตกกระจัดกระจายไปหมดนะฮะ แล้วติดติดกันนั้นก็เป็นทัณฑสถานหญิงมีนักโทษหญิงอยู่กลัวว่าจะพังกำแพงเข้าไปแล้วก็คราวนี้ปะปนกันเดี๋ยวเกิดเรื่องก็เลยเคลื่อนย้ายนักโทษหญิงสามร้อยรายออกจากเรือนจำกระบี่ไปคุมขังไว้ชั่วคราวที่เรือนจำอีกแห่งหนึ่งนะฮะเพื่อความปลอดภัย นักโทษที่มีพฤติกรรมรุนแรงถูกยิงด้วยกระสุนยางบาดเจ็บไปหนึ่งรายนะส่วนรายอื่นๆไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น ข้างในคือที่ลับฮะ ไม่สามารถที่จะเข้าไปถ่ายทำได้ บินโดรนเข้าไปไม่ได้นะฮะ ใครจะส่งโดรนแล้วบินเข้าไปเพื่อดูความเสียหายด้านในเรือนจำนั้นขอให้อย่าทำดีกว่านะฮะ เนื่องจากถ้ามีการดูอยู่ในเรือนจำปั๊บเนี่ยก็จะรู้หมดเลยว่าแผนผังของเรือนจำทั้งหมดนั้นเป็นอย่างไรซึ่งไม่ใช่เรื่องดี ต่อใครๆเลยในสังคมไทย เช้าวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ไปควบคุมสถานการณ์ครับร่วมกับผบ.เรือนจำจังหวัดกระบี่ <coughs> แล้วเวลาไปกันก็ไปกันหมดนะฮะ มีผบ.เรือนจำมีทั้งผู้การจังหวัดนะฮะ ไม่ทราบว่าผู้ผู้บัญชาการภาคไปหรือเปล่า เนี่ยฮะ จัดตำรวจหนึ่งกองร้อยมาดูแลสถานการณ์ครับนี่คือหนึ่งกองร้อยที่เข้าดูแลซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าต้องเพิ่มแล้วล่ะนะฮะ ก่อนหน้านี้ตอนเย็นนั้นมีรายงานข่าวว่าทางเรือนจำกระบี่ได้วิทยุไปที่เรือนจำจังหวัดใกล้เคียง ว่าอาจจะต้องขอกำลังความช่วยเหลือจากเรือนจำใกล้เคียงเข้ามาช่วยที่เรือนจำกระบี่รองรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งตอนนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าอาจจะมีการติดต่อแล้วก็กำลังจัดจัดจัดชุดควบคุมอยู่นะฮะว่าจะต้องใช้ชุดควบคุมประมาณไหน สถานการณ์ณปัจจุบันณวินาทีนี้คุณผู้ชมครับผมบอกแบบนี้ณปัจจุบันนี้เรายังไม่มีความคืบหน้ามากนักเราได้ภาพคือภาพนี้ จริงๆมีภาพอื่นแต่ไม่อยากใช้ และไม่ควรใช้ด้วยอย่างที่ผมบอกไปนะครับนั่นก็คือบินขึ้นไปดูว่าข้างล่างเกิดอะไรขึ้นไม่ไม่ต้องเอาขึ้นมานะฮะ ไม่ไม่อยากฉายให้ใครเห็นนะครับ <coughs> ข้างในนั้นเนี่ยมีนักโทษอยู่ทั้งหมด สองพัน กว่าคน และเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับ เมื่อถามไปยังกรมราชทัณฑ์ถามไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบปรากฏว่าเรือนจำที่จังหวัดกระบี่นี้รองรับผู้ต้องขังได้เพียงแค่แปดร้อยคน แต่อยู่กันจริงๆ สองพันหนึ่งร้อย กว่าคนคุณผู้ชมครับมันล้นไปหมด ด้านในนั้นอันตรายจริงๆคือถ้ามองในมุมของนักโทษก็ จะพอเข้าใจในแนวทางที่ว่าไม่ต้องการที่จะกลายเป็นคลัสเตอร์คือคงไม่มีใครต้องการที่จะให้ตัวเองนั้นติดเชื้อโควิดถูกไหมครับ แล้วคราวนี้เชื้อโควิดเนี่ยถ้าอยู่กันแออัดยัดทนานกันเข้าไปสามเท่าของความจุแบบนี้มันก็เสี่ยง แต่ไอ้ครั้นที่ว่าถ้าทำความผิดแบบนี้มันก็ต้องถูกลงโทษเพราะมันเกินไปนะฮะ มันคือการตาต่อตาฟันต่อฟันกันเกินไปแล้วก็ได้ข่าวมาว่า ล่าสุดนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นไม่ต่ำกว่าห้าสิบนัด ซึ่งเสียงปืนที่ดังขึ้นห้าสิบนัดคุณผู้ชมก็อย่าเพิ่งคิดไปไกลว่าเป็นเสียงปืนจากนักโทษหรือเปล่า อาจจะเป็นเสียงปืนจากเจ้าหน้าที่ก็ได้หรืออาจจะเป็นเสียงปืนจากทั้งสองฝ่ายตอนนี้ยังไม่มีรายงานใดๆเข้ามาดังนั้น เป็นเรื่องวิตกกังวลและรกหัวเปล่าๆที่เราจะไปคาดเดาว่าเกิดอะไรขึ้นในนั้นเราแค่ตามอยู่ข้างนอกแบบนี้พอนะฮะ ไม่ต้องไปเดาว่าทำไมนักโทษมีปืนได้ด้วยหรอหรือไม่ต้องไปเดาอีกทางนึงว่าทำไมตำรวจจัดการรุนแรงเหลือเกิน ทำไมชุดควบคุมจัดการรุนแรงเหลือเกิน ปล่อยให้สถานการณ์นิ่งก่อนแล้ว เดี๋ยวเราจะเราจะนำมานำเสนอนะฮะ แล้วล่าสุดก็เผาเรือนนอนกันไปเผาแล้วเรียบร้อยนะฮะ อ้าว ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับยังไม่มีความคืบหน้าใดๆที่มากไปกว่านี้ผมย้ำอีกครั้งยังไม่มีความคืบหน้าที่มากไปกว่านี้แล้วก็ป่วยการที่จะวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาเพราะเรายังไม่ทราบ สถานการณ์ข้างในว่ามันมีอะไร ลืมบอกไปอย่างหนึ่ง <coughs> สิ่งสำคัญก็คือ ในนั้นมีแกนนำ มีคนที่ติดคุกอยู่ในนั้นประมาณบ้างก็ว่ายี่สิบบ้างก็ว่าสามสิบคนนะฮะจะมีแหล่งข่าวสองชุดนะชุดหนึ่งบอกยี่สิบคนอีกชุดหนึ่งสามสิบคน คนกลุ่มเหล่านี้ถือเป็นแกนนำในการไปชักชวนนักโทษคนอื่นๆทั้งคุก นะฮะ ชักชวนให้ออกมาร่วมกันลุกฮือต่อต้านและเรียกร้องว่าให้ย้ายนักโทษที่ติดโควิดออกไปที่อื่นให้หมด คราวนี้สิ่งที่สำคัญก่อนจะจบไปก็คือ การย้ายนักโทษเป็นหลักร้อยคน ต้องมีสถานที่ ต้องเข้าไปรักษา ทางการใช้วิธีการส่งคุณหมอเข้าไปแล้วแยกผู้ป่วยออกเป็นสีต่างๆซึ่งตอนนี้คุณหมอคงทำงานไม่ได้คุณหมอน่าจะออกมาแล้วอย่างปลอดภัยนะฮะ เพราะว่าข้างในนั้นน่าจะสับสนโอลเวงกันพอสมควรทั้งหมดทั้งปวงก็คือข่าวเรื่องกับเรือนจำกระบี่ในวันนี้นะฮะสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นที่เรือนจำจังหวัดกระบี่เป็นข่าวดีนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าล่าสุดตอนนี้เจ้าหน้าที่นั้นจับกุมตัวแกนนำยี่สิบกว่าคน ที่เป็นตัวแสบตัวร้ายในเรือนจำกระบี่ออกมาหมดเลย จับได้แล้วนะฮะ นี่คือภาพที่เก็บได้ล่าสุดคือทยอยเอาตัวแสบทั้งหลายที่เป็นหัวโจก ยี่สิบ กว่าคนที่ผมบอกไปนะ ออกจากเรือนจำที่จังหวัดกระบี่ไม่ต้องอยู่แล้วที่นี่อยู่ดีๆไม่ชอบ ถามว่าปลายทางคือที่ไหน คนเหล่านี้จะถูกควบคุมตัวปลายทางอยู่ที่จังหวัดราชบุรีชื่อว่าเรือนจำเขาบินฮะ อยู่กระบี่ดีๆไม่ชอบเจอเรือนจำความมั่นคงสูงเข้าไป ไปอยู่ในเขาบินแล้วคุณจะรู้ว่าอยู่กระบี่สบายกว่าเยอะ นี่คือโทษที่ นักโทษต้องได้รับทั้งทั้งที่ตัวเองก็รับโทษอยู่ แต่อยู่ดีๆไม่ชอบชอบไปอยู่ในที่ที่มั่นคงสูงโอเค เจ้าหน้าที่เขาจัดให้ครับไปเลย นะฮะไม่ทราบว่าจะไปด้วยยานพาหนะอะไรแต่ไปที่เขาบินแน่นอนนะฮะ อ้าวเดี๋ยวเราว่ากันครับ นี่คือความคืบหน้าล่าสุดส่วนด้านในตอนนี้ไฟเริ่มมอดแล้วหัวโจกไปแล้วทุกคนก็กลับสู่ความสงบ ไม่มีใครเป็นแกนนำ ไม่มีใครนำไม่มีใครพูดง่ายๆคือเชื่อฟังเจ้าหน้าที่นะฮะ เดี๋ยวคงมีการจัดการกันต่อไปแล้วครับเพราะว่านักโทษเหล่านี้ที่มีส่วนก่อให้เกิดการจลาจลทุกคนนั้นก็จะต้องได้รับการลดชั้นซึ่งเดี๋ยววันนี้จะพูดถึงด้วย ใครเป็นชั้นดีเยี่ยมคุณก็ถูกลดชั้นถูกลดชั้นลงถูกลดชั้นลงนะฮะและถ้าก่อคดีเพิ่มเติมอีกก็เพิ่มคดีเข้าไปใหม่จำนวนปีในการติดคุกก็ต้องเพิ่มมากขึ้นก็ต้องลงโทษกันไปตามกฎหมายครับ สวัสดีครับผมจัดทีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ